เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก ตรวจเยี่ยมการฝึกครูทหารใหม่ผลัดที่ 2/68 พลตรีมงคล หอทอง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ให้การต้อนรับ พลโท ธิติพันธ์ ฐานะจาโร เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก พร้อมคณะตรวจเยี่ยมการฝึกครูทหารใหม่ และการเตรียมการรับทหารใหม่ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการฝึกน้องทหารใหม่ ผลัดที่ 2/68 ของหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 3 และกองพันทหารม้าที่ 8 กองพลทหารราบที่ 3 ค่ายสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อรับฟังการบรรยายสรุปการฝึกครูทหารใหม่ และการเตรียมการรับทหารใหม่ โดยเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก ได้มอบนโยบายในการฝึกให้แก่หน่วยฝึกทหารใหม่ ให้เป็นไปตามระเบียบการฝึกทหารใหม่ของกรมยุทธศึกษาทหารบก และนโยบายของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น เน้นย้ำต้องดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่ทุกนาย โดยเริ่มจากการเปลี่ยนทัศนคติที่ดี ให้เกิดขึ้นในจิตใจของน้องๆ เปลี่ยนความคิดจากการเป็นพลเรือน ให้มีจิตใจเป็นทหารอย่างภาคภูมิใจ รักในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ฝึกให้เป็นกำลังพลของกองทัพบก ที่สามารถปฏิบัติภารกิจทางทหาร ที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ และภารกิจช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งต้องคอยให้ความช่วยเหลือดูแลครอบครัวของน้องๆทหารใหม่ ในทุกด้านอย่างเต็มขีดความสามารถ เสมือนคนครอบครัวเดียวกัน เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องๆทหารใหม่และครอบครัว พร้อมมอบของบำรุงขวัญให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่